สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็อยู่ที่บ่อตกปลานะครับบ่อฟิชชิ่งนะครับ มื้อนี้นั่งเข้าฝั่งติดถนนครับผม มากับบ่าวบาสกับน้าแมน ได้มาถ่ายตอนแลงครับ เพราะตอนเช้าติดประชุมนะครับ ลองถามเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิได้บ่
พี่หนึ่งพ่อบอกว่าถ้าไม่ได้สูตรไม่ต้องไปบ้านเลยบอกหายั่วไปสิแหล้วแต่คนแต่ที่ฉันเคลื่อนแล้วก็ยังยั่วผู้นั้นยั่วผู้นี้เนาะ
คนสันเขื่อนซื้อเหยื่อผมไปสิบโลอ่ะ
ฮะ
พ่อก็รู้อยู่แล้ว
เพื่อนเออเดี๋ยวจะถามพ่อเองงั้นน่ะ
ยังยังบาดหมูซื่อๆอันนั้นแหละแต่ตะบัดเด้อมันติหลุด
เอาแล้ว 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 เอาไหม เอาไหม
มันบ่ทันแล่นเอา
ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ย โอ้ยเบรกก็บ่ปิด <laughs> อยู่อยู่วะ
อยู่
โอ้
อันที่แรกมันบ่อยู่
แม่นว่าที่แล้วมันบ่อยู่ เอ้าตักเลยล่ะ
ข้างหลัง
ขึ้นทางพุ่นเด้อเลือกเอาเด้อ
บ่เห็นแล้ว
ไปยังอะ
ปาดเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
จะดู
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ชิบโอ้ย มันคือออกมาอย่างซั่นมันมาต่ำมันนี่ดังปักกูนึง <laughs> ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้เออเออเออตีดำในบ่นี่ตีทุนนี่ โอ้
โอ้ อ๋ออ๋อ
อ๋อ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 
อ๋อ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 
มันหัวจะมีแห้ง
อ๋อ
มึงนึกมันมีแห้งหรออัดขึ้นมา
มันมันงอมมันงอม
<laughs> นี่ครับจีนครับผม
เอาไม่ให้เราเดียว
ฮะ
ไม่ให้เราเนี่ย
ไม่ยัง
ไม่เกี่ยงตุด
นี่ใช่
ไม่เกี่ยงตุด
โอ้ต้นใดต้นดีดิ โอ้ อิหยังวะ มันท่านได้เข้าหัวอาหารเท่ากับ โอ้เรียบร้อยครับผม
งานใหม่บ่ได้
โอ้ยท้องฟ้าคืองามเนาะวะ ในกล่องนี่ <laughs> เอาถ้าเบิ่งน้ำแม่นซับ
รับง่ายบ่
ซับกันไหนบ่นี่ติโอ้ยแม่นเลี้ยวซับยามบ่ได้ตั้งกล้องเนาะ
ต้องลงวิ่งบ่ทำงานเลยว่ะ
เดี๋ยวก็ทำงาน
อันนี้ได้ปลาตัวเดียว อันนี้ได้ปลาสามตัวแล้วที่
เอาติ ตีน้ำได้บ่นี่ ไปอีกทีไม่สองเตียโอ้เขาเจ้า เพิ่นอัดแล้วครับทางคุณ
ไปด้วย บอมเลยหมดบอดไปด้วย
<laughs> มันเกาะมิน ลงเบ็ดบ่คมบ่
มืององบ่
<laughs>
นัวน่ะ
ขานไปโรงพยาบาลคือบ่อนวะ
โอ้ขายหัวเราะอยู่โรงพยาบาลคือบ่อน เสี้ยนเบ็ดเด้ว่าเอาเบ็ดออกเอาเบ็ดออกบ่ได้
หลุดบ่ ของเราคือบ่เล่น เอาไหมเอาไหม
ว่าอยู่
ทำนี่ละ
อืมมันยืดเด้อ มันมันเล่นแบบใหม่ล่ะ มันเล่นแบบยืดปลานิลน้อยยืด
อันเฮ็ดเหยื่อปลาจีนนี่สูตรใหม่ไปหน้าเนาะ จำบ่ได้ ลืม
ว่าเล่นๆแค่เพียง
เออ
แม่น ซื้อหยังมาให้เฮ็ดอันนั้นล่ะใช้
<laughs>
<laughs> มา มาถามบ่รู้จักครับ <laughs> แล้วแต่ผู้ซื้อมาให้
ซื้อหยังมาให้ก็ใส่นำกันเบิดล่ะติ
ซื้อหยังมาให้ใส่ ใส่อันนั้น ซื้อมาเท่าใดใส่เท่านั้น บ่มีเปลี่ยน
อืม ป๊าด เบิ่งไพ บ่เล่นว่ะ ไพซื่อซื่อ พู้นน่ะ ขาดแล้วครับ อื้อหือ อีกหนึ่งแต้ม
เอ้ยวันนี้กัน
หนึ่งแต้มครับ บ่ทันได้เห็นปลาอยู่ ฮ้วย ปลายังเป็นตาเข้ายากแท้ รึหมุนบ่ถนัด <laughs> เจอมือหมุนเสียเป็นใด
กูสนมาหรอ
โอ้ย มันเข้าเหยื่อ มึงก็ลากกวนปลามาเนาะ อย่านะ อย่าอย่าอย่าทิดสู้กู
อันนี้ดวงน้อย
โอ้โห ไอ้ยา ไอ้ยา เรามาหาปลากินบ้านนะ โอ
ดูปลาครับ
้
กติกา
อื้อหือ เข้าปาก
ดวงนี้มันถือไวกว่ามันผิวกว่า
ปลาโซ่เลยเด้อ นี่ครับ อืม ค่าคันหนึ่งร้อยบาท กินเต็ม
นี่น่าจะเกี่ยวใส่ให้มีจังกว่านี้
จกขี้ตะแลผมใส่บ่ ยามเปรี้ยว
กูติดไปแล้วเลย
ๆ <laughs> โอ้ย ปลากำลังเข้าของกันแหม หนีไปเลย อืม
มันเล่นของตัวได้ปะ
ผมก็ว่าสิสับของผมล่ะ ผมเทิงสิไปหาด่างตักมา ยังว่ามันเข้ามาแล้วยังว่าเมื่อกี้นี่ กำลังเข้าเหงื่ออ่อย ใส่ใส่เบิ่งตะกร้อห่างดู โอ้ยห่าง
ตะกั่วห้างสนิมโอ้ได้จะถืกน้ำสนิมหลุดเบิดเลยวะ
ตะกร้อก็จักขุดมาแต่ไส
สนิมหลุดเบิดเลยห่ามนี่เบิดความขลังเลย
<laughs>
อ่าบ่ครั้งเด้
โอ้ ก็สองดวงก็บ่แรงอยู่อันนี้สามดวง
บ่
อือ
เป็นคนหลวง
บินขึ้นบินลงอยู่นี่ติ ลงเบ็ดเบอร์ใด
หึ
เบ็ดเบอร์ใด
เบอร์สาม อันนั้นเบ็ดเบอร์สี่ เบอร์สี่กับเบอร์ห้า โอ้ โอ้ดิปุ้ย
อันนี้เล่นทีหลังติดก่อนเนาะ
ตีบ่เขาต่อเนาะหาเล่นอยู่น่ะนั่น
ใส่เบิ่งเหยื่อดู
ยังมีหน่อย
<laughs> มีส่ำนี้ล่ะติ
โอ้ หน้ามาแตะโดนกูนี่ได้หลายตัวแล้วเว้ย
แม่น
เออ ถ้าทำไมผมตะโดนกูนี่ได้หลายตัวแล้ว
ก็บอกว่าตี ตี ตีอยู่ นั่งสับสองวิ่งเสยอยู่เว้ย
นั่งซับช่องลงวิ่งเนาะ บ่แนวของทรายเด้
<laughs> ใส่ปากไว้ในดวงเบ็ด เบิ่งดู
เออต่อไปสิละกันมันหลุดกันมันหยุ่งกันได้ซื่อ
เออ <laughs>
อยู่ทางไปทางมันอยู่เนี่ย โอ้ เปลี่ยนขึ้นอยู่ดอกเด้อ ปลาตัวเดียวเขาแล้วเดียว
เขายังว่า เดี๋ยว
บีบ
เป๊ะ ที่เดิม ไป ลงกันครับ
มาครับสรุปยอดครับ ที่บ่อตกปลา วาฟิชชิ่งครับมื้อนี้ โอ้ เนี่ยครับ โอ้มีตัวใหญ่ๆอีกถุงหนึ่ง
อ๋อยังมีตรงนั้น
ครับ
นึกว่าหมดละอันเดียวก็เอามารวมกันก็ได้ค่ะ
สองถุง
เดี๋ยว
อืม
เอานั่งนั่งด้วยกันนั่งงั้นนะ สักคนก็ได้นะคะ
โอ้นั่งเลยบ่